คือสโลแกนของเราก็คือทุกคำมีเรื่องเล่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราได้ลองทานดูแล้วครับอยากให้ลองสัมผัสดูว่าเนี่ยแหละมันคือรสชาติที่ผมเก็บมาจากความทรงจำในวัยเด็กมันเป็นเรื่องเล่าที่ผมชอบเล่าให้ทุกคนฟังตลอดว่าบ้านที่หาดใหญ่ไก่ทอดอร่อยแต่วันเนี้ยเราเอาไก่ทอดอร่อยๆเนี่ยจากที่บ้านเกิดมาทำที่บ้านของเราเองมีแผนที่ว่าจะขยายสาขาเพื่อส่งถึงทุกจุดในกรุงเทพได้ครับแล้วเราก็แบบ packaging กล่องก็คือเพื่อนที่มาชิมไก่ที่บ้านเขาเป็นนักวาดภาพถ้าเกิดชอบไก่ของเราเนี่ยลองวาดภาพบรรยายความอร่อยของไก่เราให้หน่อยก็เลยเล่า story ให้ฟังว่ามันเริ่มมาจากฟาร์มนะต้องเป็นฟาร์มที่มาตรฐานส่งออกได้ทั่วโลกต้องเป็นไก่คุณภาพสูงไก่อนามัยสูตรของไก่เนี่ยไปเรียนรู้สูตรมาจากหาดใหญ่จริงๆเราได้ชิมทุกร้านที่เป็นร้านอร่อยจริงๆแล้วเราก็มาพัฒนาต่อที่แลบวิจัยไก่ทอดของเราตอนเริ่มต้นเนี่ยเราทอดไก่กินทุกวันเลยลองปรับสูตรลองเปลี่ยนลองอะไรอย่างเงี้ยครับลองทำหอมเจียวลองทำน้ำจิ้มหลายๆแบบน้ำจิ้มทุกอย่างทำเองหมดเราจะทานคู่กับชาคือเราเลือกชานำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับเพื่อทำชาที่มันลดความมันของการกินไก่ทอดทำให้แบบลื่นคอมากขึ้นก็จะเป็นเมนูที่ประกอบด้วยไก่ทอดข้าวเหนียวหอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มตั้งใจทำให้มันเป็นมื้ออาหารที่เราทานแล้วอยากไปเล่าต่อให้เพื่อนว่าลอง Nyoko ดูสิมีความพิเศษจริงๆ